สวัสดีค่ะดาวนะคะ ตอนนี้ดาวกำลังรอโค้ชออยอยู่ค่ะ วันนี้เราจะมาทานข้าวกันที่ร้านวีแกนนะคะ ก็สำหรับในหัวข้อที่เราจะคุยในวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่หลายคนประสบปัญหาค่ะ ก็คือเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ การลดน้ำหนักยาก น้ำหนักนิ่งทำยังไงถึงแม้ว่าทำทุกวิถีทางออกกำลังกายคุมอาหาร มันก็ไม่ลงสักขีดอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ แล้วก็จะมา ฟังเทคนิคดีจากโค้ชออยนะคะ เผื่อว่าหลายคนจะสามารถเอาไปปรับใช้ได้ค่ะ ไปมาแล้ว เป็นยังไงบ้างหิวไหม มานั่งก่อน
ก็วันนี้เนาะเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับแบบคุมอาหารทำยังไงก็ไม่ลดออกกำลังกายยังไงก็ไม่ลดแล้วก็
อืม อืม
ทำทุกวิถีทางแล้วก็ไม่ลด
อืม
อ่ะ ก็ต้องมาดูกันก่อนหรือเปล่าว่าแบบปัจจัยมันมีอะไรบ้างใช่ไหม
อ่า
อย่างเช่นแบบบางคนเนี่ย
การ ออกกำลังกายก่อนเลย
เออมาอย่างการออกกำลังกายเนี่ย บางคนอ่ะเขาเรียกว่าอะไร cardio อย่างเดียว
อ่า cardio อย่างเดียวเลย
เนาะ วิ่ง วิ่งอย่างเดียวเลยหรือแบบปั่นจักรยานอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าจริงๆมันดีไหมมันก็ดีแต่
อืม ลดในช่วงแรก
มันจะลดได้แค่ช่วงแรกถูกต้อง
อืม
แล้วต่อไปเนี่ยมันจะเริ่มไม่ลดละพอไม่ลดแล้ว
น้ำหนักนิ่งละ
น้ำหนักนิ่งควรจะเปลี่ยนการออกกำลังกายบ้างเช่นมาออกกำลังกายแบบฮิตไหม
อ่าฮะ อีทอืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการออกกำลังกายแบบฮิตนี่ได้หลายอย่าง
อืม
เนาะทั้ง
มันไม่ใช่แค่เรื่องของความแข็งแรงของหัวใจ มันได้ในเรื่องของบริหารกล้ามเนื้อส่วนต่างๆให้หุ่นของเราเนี่ยดูกระชับดูสวยขึ้นด้วยรูปร่างดีขึ้น
ใช่ อืม ใช่แล้ว รูปร่างดีขึ้นแล้วก็ถามว่าใน challenge เนี้ยการออกกำลังกายเป็นแบบไหนก็คือเป็นแบบฮิตนั่นเองอันนี้คือทุกคนจะได้ประโยชน์มากๆอย่างคนที่บอกว่าไม่ลดไม่ลดไม่ลดต่างๆเนี่ยลองเข้า
อือหือ อืม
challenge นี้ดูเนาะออกกำลังกาย
ลอง ออกกำลังกายแบบฮิตดูรับรองค่ะว่าน้ำหนักคุณเนี่ยจะลด
ใช่ เห็นผลแน่นอน
เห็นผลแน่นอน
อ่ะ
นอกจากออกกำลังกายแล้วก็ต้องเป็นเรื่องของอาหารค่ะที่ทำให้คนลดไม่ได้
ใช่
อืม
อาหารเนี่ยต้องบอกเลยว่าอย่างบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ เหมือนกับว่า เขาบอกว่าเขาคุมนะ
อืม
แต่คุมแบบไหนเครื่องปรุงคุณใช้แบบไหน
อ่า
บางทีอาจจะมีใช้น้ำมันแบบปกติอยู่เครื่องปรุงแบบปกติอยู่แบบเนี้ยก็คือไม่ลด
อ่าฮะ
หรือว่าอาจจะลดในช่วงแรกแต่ช่วงหลังคือไม่ลดละ
อืม
หรือบางคนบอกว่าก็ออกกำลังกายนะแต่อาหารยังมีกินของทอดของมันอยู่แบบเนี้ย
อืมอันนี้ก็ผิดแล้ว
อันนี้ก็คือผิดหลักละ
อ่าฮะก็คือนอกจากที่เราจะเลือกกินอาหารแล้วเนี่ยในเรื่องของสัดส่วนก็สำคัญถูกไหม
อือหือ ใช่ใช
บางคนบอกกิน่อาหารคลีนแต่อ้วนขึ้นอ่ะเพราะว่าเขากินมากกว่าที่ร่างกายของเขาต้องการ
ถูกต้องหรือบางคนแบบ
อืม
กินจริงๆแล้วหุ่นของคุณอะไม่เหมาะที่จะกิน carb เยอะ แต่คุณไปกิน
อือฮึ
carb เยอะอย่างเงี้ย
อืม
มันก็บวม มันก็ทำให้น้ำหนักดีดขึ้นมาได้
อืม ใช่เรื่องของการกินตาม body type เนี่ยเรามีในโปรแกรมวันนี้ถ้ามาอธิบายมันจะยาวเกินไปเนาะ
ใช่ มันจะเยอะมากพูดยังไงก็ไม่จบ
เอาเป็นว่ากินคลีนก่อนแล้วก็ถ้ากิ่นคลีนแล้วยังไม่ลงเนี่ยคุณอาจจะต้องกินตาม
ใช
body type ของคุณเนาะ
ปรับให้เป็นการกินตาม body type แทนมันอาจจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าเดิม
อือฮึ อือฮึ
เนาะ
ค่ะ แล้วก็ นอกจากการออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารเนี่ยหลายคนยังลดไม่ได้อีกคือทำถูกหมดแล้วทั้งการออกกำลังกายคุมอาหารก็เคร่ง100%แต่ทำไมยังลดไม่ได้อีก
ค่ะ อือหือ อันนี้ต้องพูดเลยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสารพิษในร่างกายคุณมีเยอะหรือเปล่า
อืม
เช่นแบบบางคนคือเกิดมาไม่เคยทำดีท็อกเลย
อืม อืม
ไม่เคยทำดีท็อกเลย แล้วก็แบบว่ากินอาหารแบบแปรรูปเยอะมาก
อืม
อย่างเช่นพวกไส้กรอกใช่
แล้วสารพิษมันก็สะสมในร่างกายเนาะมันเลยทำให้น้ำหนักนิ่งอืม
มันสะสม น้ำหนักนิ่ง น้ำหนักไม่ลงสองคืออาจจะแบบบางคนเนี่ยสารพิษเยอะมากๆ
อืม
คือระบบเผาผลาญก็ไม่ดีด้วย
อ่า
อ่า แล้ว
นี่ก็คือเราต้องกำจัด
ใช่
พวก toxin ออกไปจากร่างกาย
ถูกต้องซึ่งถามว่าเรามีวิธีไหมใช่ดื่มมัทฉะเราช่วยได้
อืม ดื่มมัทฉะ Fit Kab Dao ค่ะ
เพราะว่าอย่างออยเองเนาะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยทำดีท็อกมาก่อนเลยแล้วก็แบบไม่เคยดื่มมัทฉะอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะว่าคิดว่าเอ้ยเราลดเองได้อะเราสามารถทำเองได้แต่
อืม
พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเจอปัญหานี้เหมือนกันเลยคือน้ำหนักนิ่งแต่ว่าก็
อืมตัวบวม
ตัวบวมแล้วก็ลองมาทำดีท็อกเนาะแล้วก็
อือฮึ
ดื่มมัทฉะดูก็คือผลคือดีขึ้นมากแล้วมันทำให้เราสามารถกดน้ำหนักลงไปได้อีก
อืม อ่านอกจากทำให้น้ำหนักลดแล้วเนี่ยมันก็ยัง
อื อันนี้คือ ดี
speed ผลลัพธ์ขึ้นไปอีก
ใช่แล้วก็ที่เห็นได้ชัดเลยคือเวลาออกกำลังกายเผาผลาญได้ดีมาก
อืม อืม
เผาผลาญได้ดีขึ้นกว่าเดิมคือแบบสังเกตเห็นได้ชัดเลยเพราะปกติเป็นคนกินกาแฟอยู่แล้วอย่างเงี้ยคือมันมีคาเฟอีนอยู่แล้วแต่
อืม ก็รู้สึก burn เท่าเดิม
มัน burn เท่าเดิมแต่ว่าอันเนี้ยพอเวลากินมัทฉะเข้าไปโอ้โห
อืม
เหงื่อออกเยอะกว่าเดิมเยอะมากแล้วก็มีแรงออกกำลังกายคือแบบดีจริงๆ
เยอะขึ้น
อันนี้คือจากที่ลองกับตัวเองค่ะ
ค่ะ มาถึงในช่วงตอบคำถามแล้วค่ะหลายคนนะคะถามมาเยอะเลยเกี่ยวกับวิธีนะคะที่จะทำให้แบบน้ำหนักลงง่ายขึ้นนะคะ ข้อแรกก็คืออ้วนหลังคลอดลดยากมากตอนนี้เครียดมากอีก1เดือนเนี่ยจะกลับไปทำงานแล้วรู้สึกกดดันแล้วก็น้ำหนักตอนนี้เนี่ย85มีแต่ขึ้นไม่มีลงเลยทำอย่างไรดี
อืม อ่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าคุณได้ลองปรับเปลี่ยนการออกกำลังกายหรือยัง
อือหือ
หรือถ้าเกิดยังไม่ได้ลองปรับเปลี่ยนการออกกำลังกาย ลองออกกำลังกายแบบฮิตดูทำตาม
อืม
challenge ดูและ
อือหือ
สำคัญเลยคือต้องปรับเปลี่ยนอาหาร
อือหือ
ถ้าสมมุติคุณทำทั้งเปลี่ยนการออกกำลังกาย
สองอย่างแล้ว คุมอาหารก็แล้ว
ทานอาหารแล้วยังไม่ลง ลองกำจัด toxin ดูเนาะ
กำจัดสารพิษออกจากร่างกายเนาะ
กำจัดสารพิษดูใช่ค่ะ
อืม
ก็คือลองแบบว่าให้ได้ครบทุกทางก่อน
อืม
ยังไงโค้ชก็เชื่อว่ามันต้องมีสักอย่างหนึ่งที่จะทำให้คุณน้ำหนักลงได้แน่นอน
อืม ค่ะ คำถามที่2นะคะก็คือเกี่ยวกับอายุค่ะ อายุมากขึ้นมีผลต่อการลดน้ำหนักไหมคะ
อืม
ตอนนี้พี่เนี่ยอายุ 53ค่ะน้ำหนักลงยากมากเลยออกกำลังก็ออก
อือหือ
แต่พอกินมันก็จะขึ้นอยู่เรื่อยเลยอะค่ะทำยังไงดี
อันเนี้ยก็คือเหมือนกันค่ะก็คือว่าอายุมากขึ้นเนี่ยมีผลอยู่แล้ว
อือ
ก็คือระบบเผาผลาญแย่ลง
แย่ลงใช่ทุกๆปีที่เราอายุเยอะขึ้นระบบเผาผลาญก็ลงไปเรื่อยๆมันผกผันกันเนาะ
เนาะ ใช่ ใช่ อืมดังนั้นเนี่ยถ้า ระบบเผาผลาญแย่ลงคุณต้องทำไงเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้มากขึ้นเช่นอาจจะเป็นอย่างของเราคือแนะนำกันเลยก็คือดื่มมัทฉะเนาะมัทฉะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญอยู่แล้วสองคือเพิ่มการออกกำลังกายแบบ
อืม อือฮึ อือฮึ
HIIT เพราะแบบ
ใช่เพิ่มกล้ามเนื้อ
HIIT เนี่ยมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าได้ทั้งการเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็การ
อือฮึ
cardio ไปด้วยกัน
ค่ะโอเค
อันนี้ก็คือจะดีมาก
ทีนี้ค่ะคำถามต่อไปก็คือว่าทำ IF low carb high fat มา 6 เดือนค่ะ ออกกำลังกาย weight training ลดน้ำหนักมา 10 กิโลแต่ตอนนี้น้ำหนักนิ่งแล้วควรแก้อย่างไรดี
ๆอือหือ อ่า นิ่งแล้วอันนี้คือแสดงว่า
อันนี้ไม่ได้อยู่ที่การกินและไม่ได้อยู่ที่การออกกำลังกาย
ไม่ได้อยู่ที่การกินแล้วเพราะว่าออกกำลังกายด้วย weight training คือดีอยู่แล้วสองคือการกินทั้ง IF ทั้ง low carb high fat ดีอยู่แล้วแต่คุณลืมกำจัด
ค่ะ
toxin หรือเปล่า
อาจจะมีสารพิษเยอะในร่างกายนะคะ ลองกำจัดดูเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ มาในส่วนของ
อือหือ
ลดเฉพาะส่วนค่ะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยคำถาม10กว่าคำถามเลยนะคะ ที่บอกว่ามีปัญหาเฉพาะส่วนอย่างเช่น
อืม
ต้นแขนใหญ่ต้นขาใหญ่ อยากลดตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะมีวิธีไหม
อืม
ที่เราจะสามารถกำจัด ไขมันเฉพาะส่วนได้
จริงๆแล้วต้องพูดเลยว่าการลดเฉพาะส่วนเนี่ยมันจะ พูดตรงๆเลยคือแทบจะไม่มีอยู่จริง
ไม่มี
มันไม่มีอยู่จริง
เราไปบอกไม่ได้นะว่าแบบไขมันต้นขาต้องลดนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถูกต้องแต่คือมันจะเป็นเน้นที่ในเรื่องของการลดไขมันทั้งตัวมากกว่าแต่ว่าถามว่าเราจะกระชับเช่นแบบต้นแขนได้ไหมมันจะมีท่าช่วยให้กระชับ
ตัวมากกว่า ซึ่งใน challenge นี้เนี่ยเราได้
อ่า
โฟกัสแต่ละจุดอยู่แล้ว
ใช่เรารวบรวมมาหมดแล้ว
อย่างอาทิตย์แร กเนี่ยเราเน้นในส่วนของ
ก้น
ก้นแล้วก็อาทิตย์ที่2เนี่ยก็เป็นหน้าท้อง
อือหือ อ่า
อาทิตย์ที่ 3เป็น burn ไขมัน แล้วก็อาทิตย์ที่4เนี่ยเป็นต้นขา
ถูกต้องค่ะ
ฉะนั้นทุกปัญหาของคุณค่ะ จบที่ challenge นี้ที่เดียวเลย
ใช่แล้วทางนั้นเนี่ยถ้าใครที่จะมองหาการออกกำลังกายที่แบบ เยอะแยะมากมายไม่จำเป็นเลยค่ะ challenge นี้ตอบโจทย์
เข้า challenge นี้จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคดีๆจากโค้ชออยในเรื่องของการแก้ปัญหาลดน้ำหนักนะคะ ว่าถ้าลดน้ำหนักแล้วมันนิ่งขึ้นมาเนี่ยจะต้องทำอย่างไรหรือว่าใครที่ลดยากเนี่ยก็หวังว่าจะเอาเคล็ดลับนี้เอาไปลองใช้ดูนะคะสำหรับในช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในส่วนของสำหรับใครที่เจอปัญหาหลุดบ่อยๆหลุดบ่อยนะคะทำยังไงเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยคือไม่มีปัญหาสามารถออกได้แต่เรื่องการกินเมื่อไหร่ก็หลุดอะไรอย่างนี้นะคะ
ชอบหลุดบ่อย
เดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหานี้กันค่ะ อย่าลืมมาชมในวันพุธนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ